ใบเฟิร์นยังอยู่เหรออ้าวไม่ใช่ใบเฟิร์นตัวเล็กก็ใบเฟิร์น
เหนื่อยเนาะ
มันเยอะมาก
คุยเพื่อนเหนื่อยมากเลย
เข้าใจเลยครับ
5 4 5 4 3 2 2พี่ไมค์พี่โปค่ะพูดถึงการร่วมงานศรีจันทร์ในวันนี้หน่อยครับ
ก็ผมมีความสุขมากที่ได้ร่วมงานกับศรีจันทร์อย่างที่บอกไปศรีจันทร์เป็นแบรนด์ที่ทุกคนคนไทยผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักศรีจันทร์คือตั้งแต่เด็กๆผมได้ยินคำว่าศรีจันทร์แล้วพอ คุณลวิทย์พี่แท็บเนี่ยมา develop เมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าศรีจันทร์มีพัฒนาการต่อเนื่องไม่หยุดแล้วการที่เราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกภูมิใจแล้วก็ เราเนี่ยจะได้ใช้ product ที่ดีและมีการพัฒนาต่อไปแล้วผมรู้สึกดีใจครับ
พี่โปบ้างครับในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์ชายคู่แรก
ก็อย่างที่พี่มายบอกว่าตอนนี้พวกเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ชายคู่แรกแล้วมันเหมือนกับว่าเฮ้ย การดูแลตัวเองอ่ะมันไม่ได้อยู่แค่ผู้หญิงแล้วตอนนี้ผู้ชายหรือว่าไม่ว่าจะเพศอะไรก็สามารถดูแลตัวเองให้ดูดีได้ตลอดเวลาแล้วอีกอย่างคือถ้าพูดถึงแบรนด์เครื่องสำอางไทยอ่ะก็นึกถึงศรีจันทร์อย่างที่พี่มายบอกเชื่อว่าทุกคนรู้จัก
อืม
แล้วทีเนี้ยพวกเราได้ทำงานหลายที่มากบนโลกซึ่งถ้าเกิดว่า เราในฐานะคนไทยอ่ะ ได้ไปทำให้แบรนด์ไทยเป็นที่รู้จักของทั้งโลกแหละมันก็เป็นอะไรที่ดีนะ
จ้ะเห็นผู้บริหารบอกเราว่าจะมีโปรเจกต์พิเศษ
ครับ
ทราบหรือยังทราบแล้วถ่ายแล้วหรือยังไงครับ
ก็ต้องรอพี่เขาบอก <laughs> บางทีเรื่องของพี่เขาผมอาจจะรู้แต่ผมก็ไม่บอก
spoil ได้ไหมฮะ
เออ
อะไรอย่างนี้
แต่ว่าแฟนคลับน่าจะตื่นเต้นน่าจะอะไรก็ตรงนี้อยู่
ใช่ครับผมก็เริ่มตื่นเต้นตอนพี่จิ้มมาแล้ว
กลัวโป๊ะเหรอคะกลัวโป๊ะเหรอ
เกือบไปแล้วครับ
เออ
ไอ้ฝากหน่อยครับแฟนๆติดตาม
ฝากติดตามผลงานของพวกเราหน่อยตัวศรีจันทร์
ก็ ฝากติดตามผลงานที่ใกล้ที่สุดก็คือของผมก่อนนะมี TSC และภาพยนตร์เรื่องแมนสรวงครับก็สิงหาคมนี้เนี่ยได้ดูแน่นอนครับ
เออ เออ
ของผมก็ THC เหมือนกันครับของ Be On Cloud แล้วก็แมนสรวงครับเพิ่งถ่ายจบไป รู้สึกว่าเป็นโปรดักชันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยเจอมาแล้วก็ เชื่อว่าไม่ได้เห็นหนังไทยแบบนี้มานานมากแล้วแหละอยากให้ทุกคนติดตามกันเพื่อเป็นเพราะเราจะไปขายในทุกที่ที่ไปได้บนโลกก็อยากให้เป็นความภูมิใจของคนไทย
เออ
ในส่วนภาพยนตร์ของแมนสรวงเนี่ย
ด้วย
spoil ได้ไหมครับว่ามันจะเป็นแบบประมาณไหนอะไรยังไงไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
ไม่ได้จริงเหรอ
มี teaser ออก
เดี๋ยว
เออล่าสุดปล่อย
มาแล้วมา
หัวขาด
teaser ออกมาแล้วเออเป็นไงบ้างคะพอ
ใช่
teaser ปล่อยออกมา
ก็เป็นหนังลุ้นระทึกที่คิดว่า <laughs> ถ้าทุกคนได้ดูต้องตื่นเต้นไปในทุกๆซีนแน่ๆเลย
เออเออ
ต้องใช้คำว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันเป็น
อืม
อ่า
ดังนั้นเดี๋ยวรอหนังมาแล้วดู enjoy ไปพร้อมกันเพราะ
อืมอืม
อีกไม่นานนี้ teaser จะออกแล้ว
ใช่ครับจริงๆแล้วแทนก็คือนักแสดงทุกคนก็จะไม่ได้ดูก่อนเดี๋ยวไปดู
อ่า
อ๋อ
พร้อมๆกันวันที่ on วันแรก
อืม อืมอย่างตอนท้ายทุกคนเซอร์ไพรส์ว่าที่เขียนว่า only for Cannes อะไรอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยมันเกิดมันนี้คืออะไรอธิบายนิดนึง
ก็คือจริงๆเราไปขายเราไป present ที่คานอยู่ก็จะเป็น trailer เวอร์ชันสำหรับคาน
อืมอืมอืม อ่า
ซึ่งตัว Official Trailer อีกแบบหนึ่งก็จะมาในประมาณเดือนหน้าครับ
อืม
ก็เดี๋ยวรอติดตาม
เออซึ่งกับคานนี่อืม
ในบท
ได้ยินมาว่าดีมากแล้วทุกคนก็ให้การสนใจที่ดีกว่าที่คิดมากๆอะไรเงี้ยแล้วคิดว่าน่าจะเป็นความเป็นไทยที่มันย่อยง่ายและเข้าใจง่าย เชื่อว่าทั้งโลกน่าจะเข้าใจได้
ก่อนหน้านี้ก็เหมือนไปจีนมาแล้วด้วยเหมือนแบบไปฉายที่จีน
ใช่ใช่ใช่ไป
feedback ก็ดี
ตอนนั้นไปจีนก็ feedback ก็ดีเหมือนกัน
อืม
แล้วก็คือเหมือนทางทีม Be On Cloud เขาจับ เรียกว่า ร่วมมือกับกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อที่จะพาภาพยนตร์ไทยพาความเป็นไทยเนี่ยนะไปให้ ทั่วโลกได้เยอะที่สุด
ในบทบาทของแต่ละคนมันต่างจากที่ผ่านมายังไงบ้างครับพี่ใหม่
โอ้ต่างกันเยอะมาก แต่ต่างยังไงเดี๋ยวรอติดตามดีกว่า เพราะว่าจริงคือจริงๆ character มีความคล้ายแค่บางอย่าง เป็นเชื้อบางอย่างที่ทุกคนคุ้นเคย แต่สิ่งที่จะไป explore ไปเจอกันในเรื่องเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งโดยสิ้นเชิง ก็เป็นอะไรที่สนุกแน่นอน แล้วก็ได้เจอความสวยงามอย่างที่โปบอกไปทีมเรา อยากให้หนังเรื่องนี้มันเป็นแรงบันดาลใจสำหรับใครหลาย ๆ คนสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่ที่อยากจะทำอยากจะเล่นหนัง อยากจะทำหนังนะครับรวมไปถึงส่งความสวยงามที่เรามีไปให้เพื่อนๆพี่ๆทั่วโลกได้ดู
รู้สึกยังไงที่แฟนคลับเขาจะแบบว่ามีกระแสว่ามันเดาทางไม่ถูกเลยว่าหนังจะออกมาเป็นรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็แปลว่าแทนที่จะเดาตอนนี้ให้ตั้งตารอ
เออ เออ
เออ
หนังที่กำลังจะออกดีกว่า
เออ
เออ
เพราะเมื่อวานไปถ่ายโปสเตอร์มาก็รู้สึกว่าแบบเราไม่ได้เห็นหนังไทยแบบนี้มานานมากแล้ว
จ้ะ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนได้ดูกัน เพราะว่าน่าจะทำให้วงการหนังไทยคึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
คาดหวังว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับไทยได้เป็นอย่างดี
มั่นใจอย่างมากมากมาก
อืม
ว่าได้ของขวัญจากแฟนๆในวันก่อตั้งเยอะมากเลยหลายคนสงสัยว่ามีที่เก็บกันเหรอคะหรือว่าต้องไปจ้างแบบเช่าโกดังกันเลยไหมหรือยัง
เออ เมื่อวาน
ก็ดูว่า
ก็เรื่องอะไรคะ
ใครเหมาะสมกับอะไร เพราะว่าคือโปเคยบอกกับแฟนๆไปแล้วว่า ของที่ได้มาหรือสิ่งที่ได้มาเนี่ยบางทีมันเยอะเกินไป เราเลยคิดว่าเราอยากจะแบ่งให้กับคนอื่นๆที่เขาต้องการอ่ะ ไปด้วยนะอะไรเงี้ยซึ่งพวกเขาก็ happy นะที่แบบว่าเรียกว่าแบบแชร์ เพราะว่าแบบคนที่ได้ไปเขา happy อย่างคนที่เขาไม่เคยได้เขาก็แบบ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
รู้สึกดีอ่ะแล้วพอเราเห็นแววตานั้นเราก็
บอกนกลูกบอกนก
เก็บ
บอกนกว่าพูดเสร็จแล้ว
ความทรงจำดีๆมา แล้วก็เอามาส่งให้กับแฟนๆทุกครั้งที่เจอแฟนๆหรือว่าแบบโพสต์ทางโซเชียล
บอกนก
<laughs> ก็ ทำได้เท่าที่ทำครับพยายาม
พี่ไมค์บ้าง
อ๋ออันนี้สายบุญอันนี้สายบาป
พี่ไมค์เก็บยังไงบ้างครับของขวัญจากแฟนคลับ
จริงๆก็มี operate ตามเหมาะสม เพราะแต่ละครั้ง จำนวนตัวของขวัญเนี่ยอาจจะมาไม่เท่ากัน แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยเราจะได้รับถึงความรู้สึกดีๆการ์ดอะไรอย่างเงี้ยมาตลอด รอบเนี้ยก็มี operate ด้วยเป็นที่เก็บนะครับโดยเฉพาะก่อนจะคัดแยกเพราะว่าช่วงที่ได้รับมาเนี่ยเป็นช่วงที่ถ่าย แมนสรวงอยู่พอดี ผมก็ยังไม่ได้แบบเห็นทุกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ต้องขอบคุณมากผ่านตรงนี้อีกทีหนึ่งสำหรับความรู้สึกดีๆ
ได้
สิ่งของการ์ดแล้วก็กำลังใจทุกครั้งทุกงานไม่ใช่แค่มายอาโปแต่กับทาง Be On Cloud
ใช่ น้องๆทุกคนใน Be On Cloud เพราะว่าคือพวกเราไม่ได้มีงานบ่อยช่วงหลังพวกเราก็มุ่งถ่ายหนัง
ใช่ครับ ใช่
แล้วพอเห็นของขวัญน่ะที่มันเป็นรูปธรรมอ่ะคือเราเห็นความรักที่เขาส่งให้ในโซเชียลแหละพอเห็นของขวัญก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขายังคอยให้กำลังใจเราในทุกๆทางอยู่ก็ขอบคุณมากๆทุกคนทั่วโลกเลย
Thank you เชียร์เชียร์
เจ๊
ขอบคุณค่ะ
thank you
ありがとう
ได้ค่ะ ตรงนี้แหละข้างหน้านี่แหละ ตรงนี้แหละจะได้นอก
<laughs>